สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้น ม.ห้า ที่น่ารักทุกๆคนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราอยู่ในรายวิชาฟิสิกส์สามนะครับก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวนะครับครูนายวิชัยลบบำรุงนะครับหรือว่าครูกอล์ฟ ซึ่งหน้าจอที่นักเรียนเห็นณขณะนี้นะครับคือห้องเรียนของ Google Classroom นะครับซึ่งนักเรียนสามารถ ใช้รหัสนี้นะครับ กรอกเข้ามาได้นะครับ แล้วนะครับ พอกรอกเข้ามาก็จะเห็นรูปร่างลักษณะแบบนี้ ก็จะมี ไฟล์เอกสารนะครับที่นักเรียนสามารถดาวน์โหลดออกมานะครับเอามาปริ้นนะครับเพื่อเรียนรู้ไปพร้อมกันได้หรือจะดาวน์โหลดใส่แท็บเล็ตมือถือเพื่อเรียนรู้ เพิ่มเติมได้นะครับผม นอกเหนือจากช่อง Google Classroom นี้แล้วนะครับยังมีช่องทางอื่นๆที่เราสามารถติดตามหรือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับ ช่องทาง YouTube นะครับชื่อช่องว่า Tiwindy Golf นะครับซึ่งมีเนื้อหา วิชาอื่นๆอีกนะครับนักเรียนสามารถเข้าไปดูได้ก็ อาจจะกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูก็ไม่ว่ากันนะครับยินดีมากๆอีกช่องทางหนึ่งครับเป็น เป็น เว็บไซต์นะครับเป็นไซต์ของครูกอล์ฟเองนะครับก็คือบทเรียนออนไลน์นะครับหน้าตาลักษณะนี้ซึ่งนักเรียนคลิกเข้ามาก็สามารถเลือกหาเนื้อหาที่นักเรียนสนใจได้นะครับฟิสิกส์ ม.ห้า ก็มี นักเรียนก็สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็เลื่อนดูเนื้อหางานต่างๆหรือว่าดาวน์โหลดเอกสารได้นะครับ เข้าสู่เนื้อหาในวันนี้นะครับ ตามจริงแล้วถ้าเราเปิดเทอมนะครับเนื้อหานี้ จะมีชื่อว่าการ เคลื่อนที่แบบฮาร์มอนิกอย่างง่ายนะครับแต่เป็นโชคดีของเรานะครับโชคดีบนความโชคร้ายนะครับช่วง การกักตัวระบาดโรคระบาดโควิดใช่ไหมครับ เราจึงได้เรียนออนไลน์ลักษณะนี้ดังนั้น เราจึงจำเป็นต้องนะครับทบทวนนะครับเพื่อที่เราจะได้นำไปเรียนรู้ตอนเปิดเทอมนะครับหรือว่าในเนื้อหาต่อไปได้ ดียิ่งขึ้นไปนะครับดังนั้นเนื้อหานี้ครูจะขอ ทบทวนความรู้เดิมความรู้เดิมนะครับเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับเพราะว่าการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยมันมีส่วนประกอบต่างๆนะครับหรือว่ามีตัวละครต่างๆครับที่มัน เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบฮาร์มอนิกอย่างง่ายดังนั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับก็สามารถเชื่อมโยงไปหาการเคลื่อนที่แบบ ฮาร์มอนิกอย่างง่ายได้นั่นเองนะครับความหมายของการเคลื่อนที่แบบวงกลมครับคือเป็นการเคลื่อนที่ที่มีแนวการเคลื่อนที่เป็นวงกลม หรือส่วนของวงกลมซึ่งสามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันเช่นการเคลื่อนที่ของ เข็มนาฬิกาการเคลื่อนที่ของ สปินเนอร์นะครับ การเคลื่อนที่ของ ดาวเทียมที่โคจรรอบโลกนะครับหรือการเคลื่อนที่ของโลกที่ โคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับและยังมีอื่นๆอีกมากมายนะครับในชีวิตประจำวันของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น ชิงช้าสวรรค์ ม้าหมุนหรือเครื่องเล่นต่างๆนะครับที่เคลื่อนที่ เป็นวงกลมคำว่าเป็นวงกลมนะครับเป็นวงกลมทั้งแนวดิ่งก็ถือว่าเป็นวงกลมครับวงกลมแบบนี้นะครับ หรือจะวงกลมแบบนี้นะครับ ทั้งแนวดิ่งหรือว่าแนวระดับเนี่ย ถือว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมเหมือนกันขอแค่ให้มันมีการ หมุนรอบตัวเอง นะครับผมหมุนรอบไปทางเดียวเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นพอเรารู้จักความหมายของการเคลื่อนที่แบบวงกลมแล้วนะครับเรามาดูว่า แล้ว ส่วนประกอบของ การเคลื่อนที่แบบวงกลมมีอะไรบ้างคำว่าส่วนประกอบในนี้ครูขอใช้คำพูดอื่นนะครับ ครูจะพูดว่าตัวละครก็กันครับดังนั้นตัวละครที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะเราไปดูกันเลยครับ ตัวละคร ที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบวงกลมตัวแรกเลยก็คือคาบนะครับคาบคือเวลา ส่วนด้วยจำนวนรอบนะครับมีหน่วยเป็นวินาที แล้วคำว่าจำนวนรอบคืออะไรจำนวนรอบก็คือการเคลื่อนที่ที่เริ่มจากจุดเริ่มต้นครับแล้วก็ รอบไปแล้ววนกลับมา อ่า ผ่านจุดเดิมนะครับถือว่าเป็นหนึ่งรอบ นะครับอย่างเช่นเราวิ่งรอบสนามถ้าจุดสตาร์ทของเรานะครับ อยู่ตรงจุดสตาร์ทใช่ไหมครับถ้าเราวนไปแล้วกลับมาถึงจุดสตาร์ท ก็ถือว่าครบรอบนั่นเองนะครับดังนั้นจำนวนรอบก็คือที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้อ่ะ คาบนะครับนอกจากหาได้จากเวลา หารด้วยจำนวนรอบแล้วครับยังหาได้จากส่วนกลับของความถี่แล้วส่วนกลับของความถี่คืออะไรอ่ะ ส่วนกลับของความถี่ก็คือจำนวนรอบ ส่วนด้วยเวลานั่นเองนะครับซึ่งมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นะครับ อ่าเหมือนกันครับ ความถี่ก็ หาได้จากส่วนกลับของคาบเหมือนกัน อ่าตัวละครเหล่านี้ครับถ้าเราเรียนรู้ เกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบวงกลมแล้วครับมันจะ ไปอยู่ในเรื่องการเคลื่อนที่แบบฮาร์มอนิกอย่างง่ายดังนั้นถ้านักเรียนเข้าใจตรงนี้ได้นะครับก็จะเรียนต่อไปด้วยความเข้าใจ ตัวละครต่อไปครับ คืออัตราเร็วเชิงเส้น ก่อนที่เราจะเรียนการเคลื่อนที่แบบวงกลมเราก็ยังได้เรียนการเคลื่อนที่ ในแนวระดับหรือว่าการเคลื่อนที่ แนวเส้นตรงมาแล้วใช่ไหมครับซึ่งการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงก็มีทั้งแนวราบแนวดิ่งเหมือนกันนะครับ ดังนั้น เราก็สามารถเชื่อมโยงมาหาการเคลื่อนที่แบบวงกลมได้ โดยที่เราต้องยึดใจความหรือว่ายึดหลักสำคัญของมันนะครับอย่างเช่นอัตราเร็วเชิงเส้นครับหาได้จากระยะทางนะครับหารด้วย เวลาหรือการกระจัดหารด้วยเวลา ดังนั้นพอเปลี่ยนมาเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับเราก็เปลี่ยนจากคำพูดว่าอัตราเร็วเชิงเส้นเป็นอัตราเร็วเชิงมุมนะครับ ซึ่งอัตราเร็วเชิงเส้นนะครับก็คือการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะครับแต่การ เคลื่อนที่แบบวงกลมคือการเขาเรียกว่าการกวาดรอบไปครับอย่างเช่นมันจะหมุนเป็นวงกลมใช่ไหมครับก็คือการกวาดรอบไปแบบนี้ ดังนั้นการ กวาดมุมแบบนี้นะครับถือว่าเป็นอัตราเร็วเชิงมุม ซึ่งหาได้จากโอเมก้าเท่ากับ เซตาส่วน ที นะครับ ถ้าเราใช้ความจำนะครับเราจะ รู้สึกว่ามันยากเพราะว่ามันมีสูตรหลายสูตรแต่ถ้าเราใช้ความเข้าใจความเชื่อมโยงเนี่ยเราจะรู้ว่ามันก็แค่ใจความเดิมนะครับใจสำคัญเดิมแต่แค่เปลี่ยนชื่อเท่านั้นเองอย่างเช่นความเร็วนะครับอัตราเร็ว v เปลี่ยนชื่อเป็นอัตราเร็วเชิงมุมโอเมก้านะครับเนื้อ ใจความสำคัญของมันก็คือมีคำว่าเร็วเหมือนกันนะครับต่อไปครับตัว s นี้คือ การกระจัดหรือว่าระยะทางใช่ไหมครับดังนั้นถ้า การกระจัด ในแนวเส้นตรงนะครับถ้าเปรียบเทียบมาเป็นในวงกลมนะครับมันก็คือเส้นรอบวงกลมนั่นเองซึ่งเส้นรอบวงกลมหรือว่า อ่าเขาอ่าเกี่ยวกับวงกลมนะครับคือตัว มุมเซตานั่นเอง ซึ่งมุมเซตานี้ หาได้จาก สองพาย นะครับ จากนั้นนักเรียนลองเชื่อมโยงนะครับจาก การกระจัดนะครับในแนวดิ่ง ในแนวตรงนะครับเปลี่ยนเป็น เส้นรอบ หรือว่าเปลี่ยนเป็นรูปวงกลมนะครับได้อ่าเซตาหรือว่าสองพายดังนั้น สูตรก็จะกระจายมาตามนี้ครับอ่ะเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่ง อัตราเร็วหาอัตราเร็วเชิงมุมครับหาได้จากโอเมก้า เท่ากับ เซตาส่วน คาบเวลา t นะครับ ซึ่ง t ครับ t ตัวเล็กคือเวลามีหน่วยเป็นวินาทีส่วนคาบตัว t ใหญ่มีหน่วยเป็นวินาทีเหมือนกันดังนั้นครับมันก็เชื่อมโยงกัน อ่า โดยตรงอยู่แล้วนะครับผม ต่อไปเปลี่ยนมาเป็นสูตรเท่ากับสองพายส่วน t นะครับเพราะว่าโอเมก้าเอ่อเพราะว่าเซตานะครับมีค่าเท่ากับสองพายนะครับ แล้วจากความรู้ข้างบนเมื่อกี้เรารู้ว่า t นะครับเป็นส่วนกลับของ f ดังนั้นแล้วสามารถกลับขึ้นไปเป็น f ได้กลายเป็นสองพาย f นั่นเอง อ่าตัวละคร อ่า ตัวต่อไปนะครับเป็น ความสัมพันธ์ ของอัตราเร็วเชิงเส้นกับเชิงมุมนะครับเอาข้างบนมาอ่าสัมพันธ์กันก็จะ ได้สูตร v เท่ากับ โอเมก้า r แล้วตัว ด้านหลังไปเรื่อยๆนะครับด้านหลังพวกนี้ก็คือข้างบนเมื่อกี้ที่เราทำความเข้าใจแล้วมันเป็นสูตรต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นถ้าลักษณะนี้นักเรียนก็ไม่จำเป็นต้องจำหมดแต่ขอแค่ให้ทำความเข้าใจกับตัวแรกแล้วตัวต่อไปจะมาเอง อ่าตอนนี้เราเห็น อัตราเร็วตอนนี้มีอยู่สามตัวนะครับอาจจะเกิดความสับสนแต่ครูจะอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง อัตราเร็วเชิงเส้นคือความเร็วอัตราเร็วครับในแนวระดับนะครับ เช่นการเคลื่อนที่ในแนวระดับแบบนี้นะครับ ต่อไปอัตราเร็วเชิงมุมอัตราเร็วเชิงมุมก็คือ สมมติว่านี่คือรูปวงกลมนะครับถ้าวัตถุ เริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างเป็นการ แกว่งวัตถุก็แล้วกันนะครับถ้าวัตถุ เคลื่อนที่ ขณะที่วัตถุเคลื่อนที่นะครับวัตถุจะมีทิศทางเปลี่ยนไปตลอดเวลาซึ่ง วัตถุเคลื่อนที่ไปทางไหนนะครับไอตัวนี้นะครับคือ อ่าอัตราเร็วนะครับของ อ่าการเคลื่อนที่แบบวงกลมนี้นะครับนี่คือตัวนี้ ส่วนโอเมก้าโอเมก้าคืออัตราเร็วเชิงมุมที่ทำให้ ไอตัวนี้ครับมันปัดมุมไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นปัดมาตรงนี้ มุมข้างในนี้หรือปัดมานี้นะครับมุมตรงนี้ดังนั้นอัตราเร็ว เชิงมุมกับอัตราเร็ว v ตัวนี้ครับก็จะ เป็นคนละตัวกันนะครับ เราก็ดูได้จากทิศทางการเคลื่อนที่ถ้าเคลื่อนที่ ไปตามวัตถุนะครับก็คืออัตราเร็ว แต่ถ้าเคลื่อนที่ แต่ถ้าเราพิจารณาการเปลี่ยนมุมหมุนไปเรื่อยคืออัตราเร็วเชิงมุมนั่นเองนะครับ อ่ะตัวต่อไปตัวละครต่อไปเป็น ความเร่ง นะครับความเร่งเชิงมุมก็คือเป็นความเร่ง ที่ทำให้เกิดความเร็ว อ่าเปลี่ยนแปลงไปนะครับซึ่งหาได้จากสูตรนี้ครับในกรอบสีแดงนะครับ A เท่ากับ เอ่อ เอ ซี นะครับที่ใส่ C มานี่มันบ่งบอกว่าเป็น อัตราเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางด้วยมีอีกคำหนึ่งที่ครูยังไม่ได้อธิบายไปนะครับเดี๋ยวครูขออ่าลบภาพ ที่วาดไปก่อนหน้านี้ออก อ่าเมื่อกี้เราถึงตรงนี้นะครับ อ่าความเร่งเชิงมุมนะครับหาได้จาก A เท่ากับโอเมก้ายกกำลังสอง คูณกับ R นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราจำได้ว่าโอเมก้าเนี่ยมันสามารถหาได้จากสูตรพวกนี้ใช่ไหมครับดังนั้นโอเมก้าก็จะแปลงร่างหรือว่าเปลี่ยนแปลงกลายเป็นสูตรนี้ได้นะครับ แล้ว ตัวละครต่อไปครับถ้ามีความเร่งเมื่อไหร่ครับมันจะมีแฝดของความเร่งถ้ามีความเร่ง ย่อมมีแรงนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นตัวละครต่อไปคือแรงนะครับซึ่งในนี้เรียกว่าแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง ซึ่งแรงเนี่ยเราเคยเรียนก่อนหน้านี้แล้วครับแรงเนี่ยหาได้จาก F นะครับเท่ากับ M A หรือว่า F เท่ากับ M A นะครับและยังมีอีกหลายๆสูตรที่สามารถหา F ได้นะครับแต่อย่างที่ครูบอกครับ ใจความของมันก็คือใจความสำคัญของมันก็คือแรงครับแต่ มันเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะการเคลื่อนที่หรือว่าเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนอะไรเนี่ยชื่อมันก็อาจจะมีเปลี่ยนไปนิดหนึ่งอย่างเช่นแรงปกติเราเรียน แรงพยุงใช่ไหมครับแรงเสียดทานแรงอะไรต่างๆแต่ในเรื่องการเคลื่อนที่แบบวงกลมเราจะเรียกว่าแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง แล้วแรงเข้าสู่ศูนย์กลางคือตัวนี้ครับ ถ้าวงกลมหนึ่งวงนะครับ นี่เป็นวงของการเคลื่อนที่ของการแกว่งนะครับ ถ้าครูแกว่งวัตถุนะครับ วัตถุกำลังถูกแกว่งอยู่ ก็จะหมุนรอบๆ ณ ขณะเดียวกันครับ มันจะมีแรงจากปลายวัตถุครับ วิ่งเข้าสู่ศูนย์กลางแบบนี้คำว่าวิ่งนี่คือคำอธิบายของครูนะครับ คือมันจะมีแรง พุ่งลงมาเข้าสู่ศูนย์กลางตรงนี้ ดังนั้นตรงนี้แหละครับ เราเรียกว่า แรงเข้าสู่ศูนย์กลางนั่นเอง อ่ะเข้าใจนะครับ ต่อไป สูตรนะครับ สูตร จากสูตรที่ครูอธิบายข้างบนครับ F เท่ากับ เอ็ม เอ ครับ แล้วเราก็รู้ว่า A เนี่ยหาได้จากสูตร ข้างหน้านี้นะครับ ดังนั้นเราก็สามารถใช้ V ยกกำลังสองส่วน R แทน A ได้นะครับ นอกจาก V ยกกำลังสองส่วน R แล้วเรายังสามารถใช้ โอเมก้ายกกำลังสอง R แทน A ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นสูตรเหล่านี้มันจะมีที่ไปที่มาคือ เหมือนกับการ เล่าเรื่องราวของซีรีส์ครับ มันจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แต่ใจความสำคัญของมันก็ ยังคงเดิมอยู่นั่นเอง อ่ะต่อไปพอเราทำความเข้าใจนี้แล้วนะครับ เราลอง ทบทวนความรู้ของเราว่าเราเข้าใจจริงหรือไม่นะครับ จากการทำ แบบฝึกหัดนะครับ เดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัด ซึ่งครูจะเฉลยหรือว่าจะอธิบายประกอบ เป็นบางข้อนะครับ ข้อที่ไม่ยากจนเกินไปนะครับ นักเรียนจะได้ทำความเข้าใจเพิ่มขึ้น แต่ไฟล์ งานนี้นะครับ ครูก็ได้ส่งไปในห้อง Google Classroom แล้วนักเรียนสามารถดาวน์โหลดออกมา แล้วไปฝึกทำครบทุกข้อก็ยิ่งดีครับ แต่ จะไม่ทำก็ไม่เป็นไรแต่ทำจะดีกว่านั่นเองนะครับผมแต่งานชิ้นนี้ ไม่ได้ให้ส่งนะครับ แต่จะเป็นความเข้าใจของนักเรียนเองนะครับ ถ้านักเรียนทำนักเรียนก็จะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ครูจะ ลองทำข้อที่หนึ่งดูนะครับ เราทำนักเรียนก็ลอง <coughs> ทำความเข้าใจตามไปด้วยนะครับ ขั้นตอนการทำ โจทย์การคำนวณนะครับ ถ้าเราวาดรูปได้ยิ่งดีครับ เราจะได้ชัดเจนว่ามีตัวละครอะไรบ้างครับ หรือ เราต้องกำหนดนะครับ หรือว่าระบุตัวแปรต่างที่โจทย์ให้มาเนี่ยให้อะไรมาบ้างยกตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่ง วัตถุเคลื่อนที่อย่างสม่ำเสมอ ในแนววงกลมด้วยอัตราเร็วนะครับ ยี่สิบ รอบ ฟิสิกส์มักจะ ลวงหลอกเรานะครับ หรือว่าล่อหลอกเราเนี่ยจากคำพูดภาษาไทยนี่แหละ ข้างหน้าบอกว่าอัตราเร็วครับ ข้างหน้าบอกว่าอัตราเร็วด้วยอัตราเร็ว แต่บอกตัวเลขมาเป็นยี่สิบรอบ ดังนั้นคำว่ายี่สิบรอบนี่มันไม่ใช่ความเร็วหรือว่าอัตราเร็วแต่อย่างใด แต่คำว่ายี่สิบรอบมันก็คือรอบนะครับ ดังนั้น สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือหน่วยด้านหลังครับว่าเป็นหน่วยของอะไรนะครับ แล้วเราก็ดูว่าเป็นหน่วยที่ถูกต้องหรือว่าเป็นหน่วยระบบ เอส ไอ หรือแล้วหรือไม่นะครับถ้ายังเราก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อที่จะเอาไปคำนวณอีกครั้งหนึ่ง อ่านต่อนะครับในเวลาสี่วินาทีดังนั้นอันนี้ชัดเจนครับเวลาสี่วินาทีก็คือเวลานะครับจงหา กอไก่ครับ คาบของการเคลื่อนที่ เมื่อกี้เราบอกว่าคาบนะครับเราน่าจะพอจำได้อยู่คาบก็คือตัว t หาได้จาก เวลา ต่อรอบ ครูจะพูดภาษาไทยให้นักเรียนเข้าใจแต่เวลาเขียนจะขอเขียนเป็นตัวแปรครับอย่างเช่น คาบครูเขียนเป็นตัว t นะครับแต่พูดว่าคาบ เวลาครูพูดว่าเวลาแต่ครูจะเขียนเป็นตัว t นะครับนักเรียนเข้าใจตามนี้ ซึ่งสูตรคาบกับความถี่เนี่ยมันจะสลับกัน อาจจะทำให้นักเรียนนะครับเกิดความสับสนได้ดังนั้นเทคนิคการจำก็คือคาบมีหน่วยเป็นวินาทีดังนั้นแล้วก็ต้องมีเวลาอยู่ข้างบนนะครับก็จะเป็นสูตรเวลาอยู่ข้างบนแบบนี้ หารด้วยรอบ ดังนั้น อีกอย่างหนึ่งก็คือความถี่เนี่ยมันก็จะเป็นตรงกันข้ามกันนะครับดังนั้น ความถี่ก็หาได้จากรอบ ส่วนด้วยเวลา นั่นเอง อ่ะลองทำข้อที่หนึ่งนะครับลองลองทำกอไก่ลองดูอ่ะกอไก่ เขียนสูตรออกมานะครับ t เท่ากับ อ่า t คาบนะครับหาได้จากเวลาส่วนด้วยรอบ ต่อไปแทนค่า อ่าเวลาโจทย์บอกเป็นยี่สิบ รอบ อ่าขออภัยครับเวลาคือเลขตรงนี้ คือสี่วินาทีอ่ะเวลาคือสี่ หารด้วยรอบรอบโจทย์บอกเป็นยี่สิบแล้วก็ใส่ยี่สิบ อ่ะเป็นคำตอบครับ สี่หาร ยี่สิบนะครับ ได้ ศูนย์จุดสอง อ่ะคาบมีหน่วยเป็นวินาทีนะครับ อ่าได้แล้วหนึ่งข้อ ต่อไปขอไข่ อ่าความถี่หาได้จากรอบ ส่วนด้วย เวลา อ่าแทนค่าออกมาครับรอบในโจทย์ก็คือ ยี่สิบ เวลาคือสี่หารออกมาแล้วได้เท่ากับห้านั่นเองหรือนักเรียนจะเอาคำตอบตัว t ตรงนี้นะครับ ไป ส่วนกลับก็ได้เพราะว่า f นะครับหาได้จากหนึ่งส่วน t ดังนั้นอลองลองพิสูจน์ลองพิสูจน์ดูว่าจริงหรือไม่นะครับแทนค่าหนึ่งครับ t คือเลข ศูนย์จุดสอง นะครับดังนั้นหนึ่งหาร ศูนย์จุดสอง ก็มีค่าเท่ากับห้าเช่นกัน แล้ว หน่วยของความถี่ครับมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นะครับ นักเรียนก็สามารถ ทำได้นะครับไม่ได้ยากจนเกินไปอ่ะต่อไป ข้อคอควาย ถ้ารัศมีของ การเคลื่อนที่เท่ากับสองเมตรรัศมีก็คือตัว r ใช่ไหมครับ จงหาอัตราเร็ว ของการอันนี้โจทย์ครูเขียนไม่ครบนะครับของการเคลื่อนที่ดังนั้นโจทย์ถามหาอัตราเร็วเราก็เขียน v นะครับเท่ากับ เรายังจำได้ใช่ไหมครับก็คือโอเมก้า r นั่นเองแต่ในนี้ไม่มีโอเมก้านะครับเราก็เปลี่ยนแปลงโอเมก้าเป็นสิ่งที่ ในโจทย์ให้ข้อมูลมาโจทย์ให้ข้อมูลมา มีรอบมีวินาทีใช่ไหมครับแล้วเรายังสามารถหา คาบได้หาความถี่ได้ดังนั้นเราก็ใช้สูตรที่มีคาบหรือว่าความถี่เข้ามาแทนตัวโอเมก้านั่นเองดังนั้นเราเปลี่ยนจากโอเมก้านะครับเป็นตัวอื่น ที่ง่ายขึ้นก็คือเป็นสองพาย ครูขอใช้เป็นสองพาย f ก็แล้วกันนะครับ อ่าแล้วก็คูณด้วย r นะครับ อ่านักเรียนไม่งงนะครับนี่ครูจะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ให้ดูว่ามันเป็นไปยังเป็นไปเป็นมาอย่างไรนะครับ อ่าต่อไปครับแทนค่า สองก็คือสอง พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ f ที่เราคำนวณไปเมื่อกี้คือห้านะครับ แล้วก็ คูณด้วย r r โจทย์บอกเป็นสองนะครับตามนี้ อ่าดังนั้น พอคำนวณแบบนี้ครับเทคนิคการหาคำตอบหรือว่าคำนวณทางคณิตศาสตร์เนี่ยพยายามคิดเลขที่มันง่ายครับจับคู่หาคำตอบอย่างเช่น ห้ากับสองคูณกลายเป็นสิบอ่ะง่ายเรียบร้อย ต่อไปสองคูณกับ สามจุดหนึ่งสี่ ก็จะกลายเป็น หกจุดสอง แปด นั่นเองดังนั้นสิบคูณกับตัวเลขนี้นะครับก็จะกลายเป็น หกสิบสองจุดแปด นั่นเองและหน่วยของ อัตราเร็วคือเมตรต่อวินาทีนะครับ ตามนี้ไม่ได้ยากนะครับนักเรียนลองทำความเข้าใจได้สามารถดาวน์โหลดไฟล์เอกสารนี้มาฝึกมาทบทวนได้ ลองดู ข้อต่อไปนะครับ โจทย์ในนี้มีหลายข้อนะครับครูจะ ไม่ได้เฉลยหรือว่าอธิบายทุกข้อเพราะว่า มันจะ ใช้เวลานานจนเกินไปนะครับเดี๋ยวขออธิบาย บางข้อที่ไม่ยากจนเกินไปนะครับอขอข้อที่สามนะครับ จงหาความเร่งนะครับเราก็เขียนไปเลยความเร่ง A ความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางของวัตถุที่เคลื่อนที่ ในแนววงกลมรัศมีคือตัว R นะครับสิบหกเมตร ด้วยอัตราเร็ว สี่สิบ เมตรต่อวินาที โจทย์ถามหาความเร่งวงกลมไปเลยครับเราต้องหาความเร่งแน่นอนเขียนสูตรเลยครับจากความเร่ง A เท่ากับ V ยกกำลังสองส่วน r นะครับ นักเรียนน่าจะจำได้อยู่นะครับ อ่าต่อไปครับแทนค่า v โจทย์ ให้มาคือ สี่สิบ นะครับ แต่มันยกกำลังสองอยู่นะครับ อย่าลืม หารด้วย r โจทย์คือเลข สิบหก แล้วก็เขียนลงไป อ่ะสี่สิบ ยกกำลังสองครับ สี่ สี่ คือ สิบหก ศูนย์ ยกกำลังสองนะครับ อ่ะเลขศูนย์นี้ แล้วก็ใส่ไปสองครั้งนะครับ ก็กลายเป็น หนึ่งพัน หกร้อย นะครับอ่าอีกรอบหนึ่งนะครับอ่าถ้าเป็นเลขยกกำลังแล้วมัน อ่ามีเลขศูนย์นะครับ อยู่ด้านหลังเนี่ยเราก็ ไม่ต้องสนใจนะครับ เราเอาแค่ข้างหน้า อย่างเช่น สี่สิบ เราก็คิดแค่เลขสี่ ก็สี่ยกกำลังสองได้สิบหก ส่วนเลขศูนย์ ถ้ามีเลขศูนย์กี่ครั้งนะครับ อย่างเช่นถ้ามีเลขศูนย์ หนึ่งตัวนะครับ มันยกกำลังสองเราก็ใส่เลขศูนย์ไปสองตัว ก็กลายเป็น หนึ่งพันหกร้อย แบบนี้นะครับ หารด้วย สิบหก อ่ะแล้วก็ตัดตัดกันครับ คำตอบก็จะออกมาเป็น หนึ่งร้อย เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนี่คือหน่วยของความเร่งนะครับ อ่ะนักเรียนลองทำความเข้าใจตามได้เลย อ่ะข้อต่อไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวครูจะพยายามทำคลิปนี้ให้มันไม่ยาวนะครับ นักเรียนจะได้อ่าเข้าถึงได้ง่ายอ่ะงั้นขอข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายนะครับ จากการเคลื่อนที่แบบวงกลมของวัตถุหนึ่งพบว่าช่วงเวลาสองวินาที อ่าเวลาคือตัว t นะครับ เคลื่อนที่ได้สิบรอบ อ่า หน่วยเป็นรอบก็คือตัวรอบนี้นะครับ จงหาความถี่และคาบของการเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งโจทย์ถามหา อยู่สองคำถามนะครับ แต่ ในนี้นะครับครูได้ทำเฉลยไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นมีบางข้อที่มีเฉลยให้นักเรียนก็ลองไปทำดูว่า มันตรงหรือไม่หรือพยายามทำให้มันตรงกับเฉลยนั่นเองนะครับ ลองไปหากระบวนการ หาคำตอบ ซึ่งครูมีในแนวทางซึ่งครูมีแนวทางก็คือมีเฉลยให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ เราหาความถี่ก็เขียนเลยครับ ความถี่ f นะครับ เท่ากับ แล้วก็มาดูว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างครับ โจทย์ให้ทั้งรอบทั้งเวลามาก็หาเลยครับ ความถี่หาได้จากรอบ ส่วนเวลา แทนค่ารอบ คือสิบรอบ เวลาคือสองวินาที ดังนั้นความถี่คือห้า หน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับ ต่อไปหาความ หาคาบ คาบหาได้จากเวลา หารด้วยรอบ หรือ เราจะหาจากส่วนกลับก็ได้ก็คือหาได้จากส่วนกลับก็คือ หนึ่งส่วน f นะครับ ลองดู เพราะว่า f เราหามาแล้ว หนึ่งส่วน f ในนี้เราหามาแล้วความถี่มีค่าเท่ากับห้าก็เป็นหนึ่งส่วนห้าแล้วหนึ่งส่วนห้านะครับ หารออกมาก็จะกลายเป็นคำตอบ ศูนย์จุดสอง หน่วยของ คาบมีหน่วยเป็นวินาทีนั่นเองนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ อ่าหน้าต่อๆไปก็มีโจทย์ที่น่าสนใจอีกมากมายครับ นักเรียนสามารถทำต่อได้ แต่คลิปนี้กลัวมันจะยาวจนเกินไปนะครับ ก็ขอจบการ สอนเพียงเท่านี้ก่อน ซึ่งงานในคาบที่หนึ่งนี้นะครับครูมีงานให้ ซึ่งงานที่ครูจะให้เนี่ยไม่อยากจะให้มันเป็นภาระของนักเรียนที่นักเรียนออกไปแล้วสะสมกับวิชาอื่นๆแล้วก็กลายเป็นภาระนะครับ กลายเป็นงานล้นนะครับ ดังนั้นนักเรียน เรียนจบตอนนี้นะครับ นักเรียนก็แค่ทำงานเลยครับ เรียนจบปุ๊บทำงานเลย และสิ่งที่ครูจะสั่งต่อไปนี้ก็คือให้นักเรียนนะครับ สรุป เนื้อหาความรู้ที่ครูสอนในวันนี้นะครับ สรุปออกมาจดใส่สมุดเรียนหรือว่ากระดาษ เอ สี่ นะครับ พอ เขียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขียนชื่ออะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปส่งมา ที่ Facebook ของครูครับ ซึ่งคำสั่งนี้ครูก็ได้สั่งใน Google Classroom เรียบร้อยแล้วนะครับ เราครูครูจะเปิดให้ดู Google Classroom นะครับของ ฟิสิกส์ ม.ห้า คาบเรียนที่หนึ่งนะครับ นักเรียนก็คลิกไปที่คาบเรียนที่หนึ่ง ในนี้นะครับก็จะมีคำสั่ง นักเรียนก็ดูคำสั่งครับคำสั่ง ออยู่ข้างบนนี้ ให้นักเรียนนะครับ สรุป การเคลื่อนที่แบบวงกลม ลงในสมุดหรือกระดาษ เอ สี่ แล้วถ่ายรูปส่งมาที่ Facebook ของครูนะครับ ซึ่ง ครูได้แนบนะครับ แนบลิงก์ Facebook ของครูไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามจริงนะครับก็อยากจะให้ส่งงานในนี้เลยครับ แต่งานอาการส่งงานในนี้มันไม่มีรูปแบบที่นักเรียนสามารถ ส่งรูปภาพมาใน Google Classroom ได้ ดังนั้นครูจึงแนบไฟล์ Facebook ไปให้นักเรียนส่งงานผ่านไฟล์ Face ผ่าน Facebook อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งนะครับ เดี๋ยว วันจริงนะครับครูก็จะได้อธิบายซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ กับนักเรียนนะครับ ไม่มากก็น้อย ที่บอกว่าไม่มากก็น้อยก็เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมี พื้นฐานที่แตกต่างกันมีความพร้อม ในการเรียนที่แตกต่างกันดังนั้น ก็ ขอให้นักเรียนพยายามให้นักเรียนตั้งใจนะครับ เพราะว่าความรู้เป็นของผู้ที่ใฝ่รู้เท่านั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม